สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำ Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าวันนี้จักรวาลมีอะไรอยากบอกคุณเป็นพิเศษบ้างนะคะ มีกองไพ่เลือกสามกองค่ะ กองแรกหมายเลขศูนย์ กองที่สองหมายเลขหนึ่ง กองที่สามหมายเลขแปดนะคะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดสายตาดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ ความรู้สึกดึงดูดใจแวบแรกนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ General Reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าข้อความไหนไม่ตรงนะคะ แสดงว่าไม่ใช่ข้อความของคุณนะคะ ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ มีผลในวันที่คุณคลิกเข้ามาอ่านนะคะ เลือกได้แล้วไปกันเลยค่ะ ที่กองแรกนะคะ กองหมายเลขศูนย์ค่ะค่ะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่านะคะ ขณะนี้กำลังมีใครบางคนนะคะ กำลังเพิกเฉยกับความรักความรู้สึกดีๆที่คุณมอบให้นะคะ ไพ่อยากแนะนำคุณว่านะคะ ขอให้คุณพักจากเรื่องนี้ก่อนนะคะ ให้คุณกลับมาเยียวยาจิตใจตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานเนี่ย คุณจะมีตัวเลือกให้เข้ามาเลือกเนี่ยมากมายนะคะ คุณจะได้พบกับคนรักนะคะ คนที่จะนำเอาสิ่งที่คุณปรารถนามาให้นะคะ คนคนนั้นนะคะจะมีบุคลิกลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่มีวุฒิภาวะนะคะ คนคนนั้นเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเป็นเหมือนกับเจ้าหญิงเลยทีเดียวนะคะ จะได้รับการเติมเต็มในทุกๆด้านนะคะ จะทำให้มีครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสุขค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ต่อไปกองที่สองค่ะกองที่สองกองหมายเลขหนึ่งนะคะค่ะ กองหมายเลขหนึ่งนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณมีสิ่งที่จะต้องเลือกอยู่สองทางนะคะ ซึ่งแตกต่างกันมากๆนะคะ ทำให้คุณเนี่ย เอ่อ ยัง ยังหาทางออกกับเรื่องนี้ไม่ได้นะคะ ไพ่อยากแนะนำให้คุณนะคะ เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเรื่องนี้ใหม่นะคะ ให้คุณเลือกทำในสิ่งที่คุณต้องการที่คุณปรารถนานะคะแม้ว่าสิ่งนั้นนะคะจะเป็นสิ่งใหม่ที่คุณไม่เคยทำมาก่อนก็ตามนะคะ ซึ่งโชคชะตานะคะจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณนะคะ ทำให้คุณนะคะกลายเป็นผู้ที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ต่อไปกองที่สามนะคะ ไพ่กล่องที่สามนะคะ หมายเลขแปดนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้คุณมีความรู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ กับความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งได้เดินจากมานะคะ เพราะมีการเอาชนะกันนะคะ จนทำให้ต้องสูญเสียความสัมพันธ์นะคะ ไพ่อยากแนะนำคุณว่านะคะ ให้ใช้เวลานี้ในการพิจารณาไตร่ตรองถึงความสัมพันธ์ที่คุณได้เคยลงทุนลงแรงไปนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นอีกเหมือนในอดีตนะคะ ไพ่อยากแนะนำให้คุณนะคะ แสดงออกให้เขาได้รู้ว่าคุณมีความรู้สึกดีๆมากแค่ไหนนะคะ อย่าเอาแต่เก็บไว้ในใจนะคะ หรือมัวแต่คิดนะคะ หรือเก็บความรู้สึกดีๆนั้นไว้กับตัวนะคะ แล้วเมื่อนั้นนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ